เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินมาถึงพระบรมมหาราชวังนะคะรถยนต์พระที่นั่งเทียบที่ประตูกำแพงแก้วพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทข้างพระที่นั่งราชกรัณยสภาทหารกองเกียรติยศถวายความเคารพดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี หลังจากนั้นจะเสด็จขึ้นทางบันไดมุกกระสันพระที่นั่งพิมานรัตยาแล้วเสด็จออกพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทผ่านพระบรมวงศานุวงศ์ที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จนะคะไปอย่างที่ประดิษฐานพระโกศค่ะ ในขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินขึ้นทางบันไดมุกกระสันพระที่นั่งพิมานรัตยาค่ะ สำหรับคำว่ามุกกระสันนั้นนะคะเป็นบริเวณที่เชื่อมต่อระหว่างอาคารสองหลังนะคะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับพระบรมวงศานุวงศ์ที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินไปทรงวางพวงมาลาที่หน้าพระโกศและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จไปวางพวงมาลาที่หน้าพระโกศ ครับซึ่งณขณะนั้นเจ้าพนักงานประโคมสังแตรงอนแตรฝรั่ง ปี่กลองชนะ ปี่พาทย์ทหารกองเกียรติยศพระบรมศพถวายความเคารพดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดี และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศ ทรงกราบ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศทรงกราบ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับยืนหน้าพระราชอาสน์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาผ่านทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงกราบ จากนั้นประทับพระราชอาสน์
ลำดับนี้นะคะเจ้าหน้าที่จะได้อาราธนาพระปริตรพระสงฆ์30 รูปสวดพระพุทธมนต์
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมา
สัม
พุทธัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ โยนิโสปฏิปัตยตังตังสุตันตังพนามาเส
ยาสหภวตุสัพพทา ขอถวายพระพร
ภวโต
สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา ภเวนัสตาโสติภวันตุเต
ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล พระชนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เวลานี้สมควรแล้ว อาตมาภาพทั้งปวง ขอถวายพระพรลา แด่สมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ขอถวายพระพร
หลังจากที่พระสงฆ์สวดพระพุทธเจริญพระพุทธมนต์30 รูปนะคะจบแล้วถวายอดิเรกถวายพระพรลาค่ะ
เจ้าพนักงานพระราชพิธีได้นิมนต์สมเด็จพระมหาวีระวงศ์อัคคาชิโน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามที่จะถวายพระธรรมเทศนาและพระสงฆ์4รูปที่สวดธรรมคาถาขึ้นนั่งยังอาสน์สงฆ์นะคะ ขณะที่เจ้าพนักงานประโคมสังแตรเพลงสำหรับบทวงปี่พาทย์บรรเลงเพลงสาธุการค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานให้เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่โต๊ะข้างธรรมาสน์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะได้ทรงพระดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศสำหรับพระบรมศพทรงธรรมด้วยนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
และหลังจากสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาจบแล้ว ลงจากธรรมาสน์มานั่งยังอาสน์สงฆ์ครับ ในภาพนะครับ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ลงจากธรรมาสน์แล้วขึ้นนั่งยังอาสน์สงฆ์ครับ
จากนั้นพระสงฆ์4รูปจะสวดธรรมคาถาจำนวน1บทนะคะซึ่งเป็นการสวดบทรับเทศนั่นเองค่ะ
และขณะนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นมุกพระสวดธรรมคถา
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัคคดา ยี วรดา ยี เส ธาดา ยี จะโย นโร นิ คา ยุยสวา โห ติ
พระสงฆ์4รูปสวดธรรมคาถาในบทสวดรับเทศนะคะ หลังจากที่สวดรับเทศเสร็จแล้วก็จะได้กลับลงไปนั่งยังอาสน์สงฆ์ที่เดิมนะคะ
ขณะนี้เจ้าพนักงานเชิญพระภูษาโยงคลี่ออกโดยลำดับ และประดิษฐานพระภูษาโยงบนถวยที่เป็น ที่รับพระภูษาโยงเพื่อจะมาสอดเชื่อมปลายกับพระภูษาโยงอีกผืนหนึ่งที่อยู่บนพานพระมหากฐินต้นอาสน์สงฆ์นะคะ สำหรับพานพระมหากฐินที่ตั้งอยู่ต้นอาสน์สงฆ์นั้นเจ้าพนักงานจะได้ปูผ้าขาวเป็นผ้ารองโยงบนอาสน์สงฆ์ก่อนแล้วจึงลาดพระภูษาโยงไปจนสุดอาสน์สงฆ์ตลอดแนวที่พระสงฆ์นั่งอยู่ เจ้าพนักงานสอดเชื่อมปลายพระภูษาโยงทั้งสองผืนเข้าด้วยกันในลำดับสุดท้ายด้วยนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินไปทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศ และทรงพระดำเนินไปทรงทอดผ้าไตรถวายพระสงฆ์ที่ถวายพระธรรมเทศนาและพระสงฆ์ที่สวดธรรมคาถาค่ะ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
พระสงฆ์สดับปกรณ์นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงอย่างทักษิโณทก
ยะถาวาริว หาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา สัพเพ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที กายุโก ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล พระชนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ เวลานี้สมควรแล้วอาตมาภาพทั้งปวง ขอถวายพระพรลา แด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ขอถวายพระพร
และขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินไปที่หน้าเครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงกราบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินไปที่หน้าพระโกศ ทรงกราบ หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินผ่านแถวข้าราชการผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม ด้านตะวันออก และที่หน้าพระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม ด้านตะวันตกณมุกเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ทรงคม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะได้เสด็จออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ลงทางมุขกระสันพระที่นั่งพิมานรัตยานะคะ โดยได้มี พระราชปฏิสันถาน กับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรคัตยราชนารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
ในขณะนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กับในขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังลงทางมุขกระสันพระที่นั่งพิมานรัตยา เพื่อเสด็จไปประทับรถยนต์พระที่นั่งที่ประตูกำแพงแก้ว ข้างพระที่นั่งราชกรัณยสภาเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตครับ
ซึ่งมีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่น ได้โดยเสด็จ แล้วก็ส่งเสด็จในครั้งนี้ด้วยนะคะ